อืม มึงไปเก็บยางมาจากถังขยะปะเนี่ย
อืมอย่างเพิ่งซื้อมาเอง
เหม็นเน่าหึงเลย พอเออพอ
โอ้
ทำยังไง
ไอทีวีดัดสวัสดีดีกว่าว่ามันเท่ดีถ้าสวัสดีแม่ง
อ่ะ เออ แบบห้าวๆหน่อย
เออ
อะไรนะ
สวีดัดสวัสดี
สวัสดี สวัส ดีวันนี้อยู่กับพวกผมนะครับ กินดีหนีเที่ยวนะ
เราจะมาตอบคำถาม FC FC ถามมาเยอะเกินไม่ว่างมากไงไม่รู้
เขาก็อยากรู้แหละชีวิตประจำวันนะฮะโอ้แต่ช่วงนี้
ดูดิดู
คลิปก็นานๆปล่อยนะครับ
ดูสภาพดิ
เพราะว่างานหนักโอ้โห
ดูสภาพดูสภาพ
ไม่อยากจะเหลาเลยครับเดี๋ยวมันจะแหลม ยับช่วงนี้งานเยอะนะครับแต่พอดีเอาช่วงเวลาว่างมาตอบคำถามให้ FC หน่อย เดี๋ยวเดี๋ยวอ่านท่านแรกอะไร FC ท่านแรกไอ้มึงตอบมึงตอบไปเขาเลยนะ
เออตอบทุกคำถาม
ของพี่อะไรเนี่ยวัชราอะไรนะวัชราเข็มแก้ว FC ตลอดการครับถามคำถามหนึ่งเจ้าของโรงงานไม่ว่าเหรอแกล้งคนแกล้งคนงานเขาบอก
เนี่ยดูราศีราคีดิเขาจะว่ายังไงผมเป็นเจ้าของโรงงาน
ใช่เรื่องนี้กูไม่เกี่ยวนะพูดเองนะ กูไม่เกี่ยวนะไอ้เรื่องเนี้ยมึงต้องไปเคลียร์เขานะถ้าเขาถามอ่ะ
เออไม่ใช่ปัญหากูนี่ใหญ่สุดแล้วหลวงพ่อหลวงพี่พูดแค่คำเดียวนั่นแหละ
ทำไมแล้วก็หนี
เดินพอ
ถ้าอยู่ก็โดนส้นตีนเนี่ย มาแล้วครับคำคำถามต่อไปนะครับดีดีมอนแจ็คโอ้โห
ชื่อดีชื่อนี่อ่านยากอะ
ชื่อโหเป็นอ่านยากชิบหายเลย โอ้มาแต่ละคนเนี่ยขอถามหน่อยครับเคยติดคุกอยู่คลองเปรมไหมอยากรู้จริงๆครับ
เนี่ยคลองเปรมไม่เคยติดหรอกเคยติดแต่คลองหลอดอ่ะไปหาปลา
ไปติดอะไรวะคลองหลอดอะ
หาปงหาปลาไงข้างคลองไปหาเออแล้วเลาะข้างคลองหาหน่อมหน่อไม้ไปทั่วเลย
เออ คิด คิดว่าไปติดเขาไงไปเซ็นเขาอยู่ไปเซ็นเขาอยู่ข้างคลองหลอดไง
เออไปแอบก็ว่างั้นเถอะ
<laughs> เดี๋ยวผมจะมาไล่ตอบสักสิบคำถามนะครับ
คัดมาแล้วคัดมาแล้วสิบคำถามเนี่ย
ช่วงนี้ไม่ค่อยว่างนะครับผมไม่ค่อยมีเวลา
ทำอะไรวะพี่เห็นวันวันเดินหายใจทิ้งไปวันเอง
ขายดิเดินบ่อย <laughs> เดินบ่อยช่วงเนี้ย มาครับคนต่อไปคุณ แคนนอนเลิฟ แอนนิวัน โอ้โหเฟซบุ๊กจะตั้งอะไรยากขนาดนี้ไว้ชื่อวะ โอ้โหมาแต่ละคนเนี่ยกูปวดหัวตัดเลยอ่านถูกก็ถูกไม่ถูกก็ตามนั้นแหละไปโดนตัวไหนมาสร้างบ้านในน้ำ
โดนพลังใบ สายเขียวเขียวจัด
มึงต้มไม่ยังเอาเช้ากูไปหมดหม้อแล้วนะ มาครับคำถามต่อไปนะครับอ่านง่ายหน่อย หลวงพี่ไอ้ไข่นุ้ยเป็นหนุ่มอ๋อ
ว้าว
มีความสามารถหายใจทางเหงือก หรออึ่งแสบ
โอ้หลวงพี่นี่ดูดูดูนี่เห็นไหมปะครับทางแขนผมยังหายใจได้ไม่รู้ว่าแต่
มันมันหายใจทางผิวหนังนะครับเหมือนคางคกอ่ะ เดี๋ยวเนี่ย
โอ้
อ่ะครับ คนต่อไปนะครับสิทธิ์สิทธิ์ลินสาธรฮ่าฮ่าใบเตือนเหลือจากใบผมเหลือสองใบอยู่เด้อ
ใบอะไรครับมีเป็นปึกเลย ที่นี่มีเป็นปึกเลย
โอ้พอได้แล้ว กูขี้เกียจออกไปซื้อกระดาษให้เขา ทำตัวดีๆมั่ง
เออก็มีมั่งอะ
FC เนี่ยคนอะไรเนี่ยสิทธิ์สิทธิ์ลินสาธรเนี่ยก็พอได้แล้วนะใบเตือนน่ะ ดับเบิลเอเขาผลิตไม่ทันแล้วกระดาษอะ เบาๆกันบ้างไปครับคนต่อไปครับกูจะได้อะไรจากคลิปนี้
กว่าที่เราจะทำคลิป ออกมาได้แต่ละคลิปเสียสละแรงกายแรงใจทุ่มเท ที่จะทำให้คนหนึ่งตกใจเจ็บใจได้อายเราทุ่มเทมากครับ
เอ้ยมันขนาดนั้นเลยเหรอวะ
เออมึงก็เห็นอยู่อุตส่าห์ดึงมาเศร้ามึงก็จะพาผมไปนู่นอีก
เหรอ อ๋อกูลืมเศร้าใช่ไหมเนี่ย
เออ
โอ้โหตัวทีเพื่อนคำถามต่อไปครับจากคุณใบไหมครับใบไหมหรือใบไม้วะเออ
กูจะไปรู้มึงมา
กัดฟันแลบลิ้นให้ดูหน่อยจานอื่นโอ้โห
เนี่ยขออะไรมามันง่ายที่หลังอะขอนู่นแหละ เอาตาซ้ายไปอยู่ข้างหลังอ่ะ ดูดีๆ ดูดูดูช้าๆ
เอ้ยแจ๋วอ่ะ
ดูดีๆไม่ต้องให้ทำบ่อยนะดูไว้แล้วอย่าไปทำตามนะไม่มีตามไม่มีฟันเคี้ยวข้าวนะ มึงก็
คุณพงษ์วงคำ คำวงศา เปิดปากหอยเชอรี่แล้วเอาลิ้นแหย่เข้าไป ให้หอยหนีบหน่อยมึงบ้าไปแล้ว
มึงหาหอยเชอรี่มาดูที่ทำให้ดู FC นี่ขอมาผมทำไม่ได้ทุกอย่างแล้วไปหามาหอยอ่ะเอามาให้ผมด้วยเลยผมจะให้มันหนีบเลยมันจะร้อง
มีให้เอาลิ้นเอาลิ้นไปให้หอยเชอรี่หนีบอีก
เห็นกูว่าง
แต่ละคน
มันเห็นกูว่างไงถ้าให้ผมทำนี่ลิ้นผมใช้ไม่ได้นะ จบเลยนะเพราะผมนี่จุดขายผมคือลิ้น
เอาไว้ดมอ่ะ
บิลมเนี่ย สาวๆชอบเจ้า
มาอีกแก มาอีกแก อะไรเนี่ย วิ วิชาญนะ เค เอ็ม ผู้กองมอสจัดหนักๆกับอึ่งเลยให้เลอะแหลกหนึ่งวันคือแบบวันเลวร้ายของอึ่งผมมองมันแน่เลย พอคนทั้งโรงงานเนี่ยจ้องกระทืบมันอยู่
โอ้ยขอให้มาเถอะให้มาทั้งโรงงานอ่ะกูก็มีมือมีตีนเหมือนกัน
นี่แล้วมึงสู้เขาไหวอะกูถามมึงดิ
สองมือว่าอีกสองตีนอะวิ่งเฮียอยู่เฮียอะไรอ่ะ
โอ้โห กูคิดว่าแจ๋ว
จะอยู่ทำไมอ่ะ
ตายมาครับมาถึงคำถามสุดท้ายนะครับเพราะว่าได้เวลาผมต้องไปทำงานแล้วตอบคำถามเลย
อะไรติดใจอะไรรักกัน
ติดใจอะไรกันโอ้โหมึงรักมาจากไหนเนี่ย
เอาแล้ว
โอ้โหวันแม่ไปวันแม่วันเดียวรักมาซะแล้วรักแม่แล้ว
อ๋อ
รักเงินในกระเป๋าอ่ะ อะไรเนี่ย เห็นคลิป
เห็นคลิป
เฮ็ดคลิปโอ้โห
<laughs> เฮ็ดเฮ็ด
พี่ภาษาไทยภาษาไทยตกหล่นนะเนี่ยภาษาไทยตกหล่นนะเนี่ยเฮ็ดคลิปให้อึ่งแสบเป่ายางให้เบิ้งแน่ครับให้เบิ้งแน่เคยเล่นเป่ายางบ่ตอนเป็นเด็กหน่อย เคยไหม
ไม่มีใครเป่าสู้ผมได้
ใช่เหรอ
ผมนี่เป่านี่ยางนี่ไม่ต้องอ้าปากนี่เดี๋ยวผมทำให้ดูผมไม่ต้องเนี่ยเอ้าสมัยก่อนนะเขาเป่ายางกันนะเขาจะเป่า
ตัวนี้เก่งออกมาดูดบุหรี่ไปแล้วออกมาจากท้องแม่ เจอเนี่ย พ่นไปแล้ว
พวกพี่เป่ายางพวกพี่ต้องอ้าปากไหม นี่ของผมไม่ต้องเดี๋ยวดูเดี๋ยวดู
เซียนเก่าอ่ะสมัยเรียนอ่ะ
โอ้
หืม มึงไปเก็บยางมาจากถังขยะปะเนี่ย
อืมยางเพิ่งซื้อมาเอง
เหม็นเน่าหึงเลย พอเออพอโอ้ ยางแม่งเน่าที่ฝ่ายมึงไปเก็บมาไหน
คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับผม
ยางเน่าครับ โอ้ตาย
ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อติดตามในช่องทาง
YouTube Facebook TikTok กินดีหนีเที่ยวนะครับผมแต่ช่วงนี้ก็ต้องขอไป FC ด้วยนะครับไม่ค่อยมีเวลานะครับเพราะช่วงนี้งานเยอะนะครับ อาจจะไม่ได้ลงคลิปบ่อยเหมือนเดิมนะครับ ก็วันนี้ยังไงผมก็แสบขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับสู้ๆนะครับ
ไปไปแบกเหล็กต่อกู
ได้
ปูตายเนี่ยเวลาพักเที่ยงดูครับพวกผมก็ต้องมาตอบคำถามหาอะไรให้ FC ดู
ข้าวก็ยังไม่ได้กินเลยเนี่ย
ย่างเลย ไม่ต้องมาแอบมองเลยนะ